สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Dandy World นะครับผม <laughs> เออ โอ้โห ไม่ได้ทำซะนาน คือ Dandy World เนี่ยผมไม่ได้ทำต่อเนื่องแล้วเนาะ ก็เลยทำเป็นในช่วงแบบ ถ้านึกอยากจะทำก็เข้ามาทำแบบนี้เลย <laughs> คือในคลิปนี้ที่เข้ามาเล่นเนี่ย เพื่อแค่สิ่งเดียวเลย สิ่งนั้นก็คือหาห้อง Astro ให้เจอ แค่นี้เลยนะครับ โดยวิธีก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนิดหน่อย อย่างแรกเลยนะครับ ห้อง Astro เนี่ยเราจะต้องเล่นไปให้ถึงชั้นที่ สิบห้า ตั้งแต่ชั้นที่ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอห้อง Astro แล้วนะครับ แต่มันกี่เปอร์เซ็นต์นั้นไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ตั้งแต่ห้องที่ สิบห้า ขึ้นไปอ่ะก็หวังให้มันโผล่มา ซึ่งถ้าเราเจอเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยเพราะว่าห้อง Astro เนี่ยเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้แล้วนะ อ่า อันนี้จากในข้อมูล wiki นะที่เขาเขียนเอาไว้ใหญ่ที่สุด มันจะเป็นห้องเกี่ยวกับดวงดาวอวกาศอะไรพวกนี้เนาะสังเกตได้ไม่ยาก แต่ที่มันยากเนี่ยคือต้องไปให้ถึงชั้นที่ สิบห้า โอ้โห แล้วก็ใช่ฮะคลิปนี้ผมมาเล่นคนเดียวอีกเช่นเคยนะ ก็จะเล่นค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอ่าแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือผมจากอนาคตนั่นเอง ที่บอกว่าจะหาห้อง Astro เนี่ยไม่ได้หาแล้วนะ คลิปนี้เปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์เจอเจ้า Vee แทน อ่า และส่วนว่าเจอได้ยังไงเจอที่ชั้นไหน และผมจะรับมือได้ไหมก็รอดูคลิปนี้ได้เลย บอกได้เลยว่าน่ากลัวจัดๆอ่ะเข้าเนื้อหาคลิปกันต่อ อ่ะส่วนตัวละครผมจะเล่นเป็นฟินนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดแล้วเท่าที่เล่นมา ส่วนพวกของอะไรพวกนี้ จริงๆก็มีอีกอันหนึ่งด้วยนะที่อยากจะทดลอง แต่ว่าใส่เป็น เอ่อ อันนี้เพิ่มแค่วิ่งเนาะ เอาอะไรดี เอาวิ่งแล้วกัน มา ส่วนอีกอันนึงเอาเป็นอันนี้ไหมอันนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้สกัดน้ำดำได้เร็วขึ้น แล้วก็ skill check ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เอออันนี้ก็น่าสนใจนะ อ่ะ งั้นเอาไอ้ก้อนอิฐออกนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป จริงๆผมอยากจะได้อันนี้ฮะ จริงๆก็อันนี้ อ่า อันไหนเนี่ย อันนี้ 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 นี่ครับ ตามคำอธิบายที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ย มันคือการเพิ่มปริมาณความสำเร็จนะครับ ให้กับเครื่องแรกที่เราทำการไปสกัดอะเนาะ ซึ่งในความหมายที่นี้ผมไม่แน่ใจนะ ที่เขาหมายถึงเนี่ยคือเพิ่มเร็วขึ้นใช่ไหม ไอ้น้ำดำที่มันจะเข้ามา อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยไปทดลองแล้วกัน แต่ยังไงผมก็ขอใช้เซตนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไปฮะ ไปเล่นกัน มามา มามาไม่ได้เข้ามาเล่นซะนาน ไม่ได้เข้ามาเล่นซะนาน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเล่นถึงชั้นที่ สิบห้า ได้ไหม คือเล่นถึงอะเล่นได้ครับ แต่ว่ามันเล่นนาน เล่นนานมากๆ อ่ะ เดี๋ยวผมขอทดลองหน่อยนะครับว่ามันจะขึ้นเร็วหรือเปล่านะ อุ้ย อันนี้เร็วอยู่นะ เร็วอยู่ คือไอเทมไอ้ที่มันเป็นผ้าเนี่ยได้มาจากบล็อกเทนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วน skill check ก็ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็ดีขึ้นอ่ะก็ถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วกันเออทุกๆคนถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนผมจะเคยอ่านเจอสักที่ไหนสักที่หนึ่งอะใน wiki นั่นแหละเหมือนผมเคยอ่านเจอว่าเกมเกมเนี้ยเหมือนจะมีหลายชั้นมากๆนะครับคือผมเคยไปอ่านเจอฮะว่าไอ้เครื่องสกัดน้ำดำเนี่ยถ้ามันจะมีได้ถึงเท่าไหร่มันมีได้ถึงยี่สิบเครื่องเลยนะทุกคนทุกคนยี่สิบเครื่องโคตรเยอะนะมันเยอะมากคือคือมันต้องเล่นถึงห้องที่เท่าไหร่นะอันนี้ไม่มั่นใจถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยโอ้โหเล่นนานมากแน่นอนเจอทีห้องหนึ่งยี่สิบเครื่องอ่ะอือหือเล่นกันไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอที่ห้องที่สิบห้าแล้วกันเดี๋ยวพอถึงตอนนั้นก็ค่อยว่ากันใหม่ไปฮะ let's go เอ่อทุกทุกคนทุกทุกคน <laughs> แวะมาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้เหรอ หยุดนะ หยุดนะอืม เฮ้ย เดี๋ยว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 มาเจอในตอนนี้เนี่ยมาเจอในตอนนี้เนี่ย คลิปนี้ขอไว้ก่อนนะครับขอไว้ก่อนโอ้โห ห้อง Astro นี่ไว้ก่อนนะครับเอ้ยเอ้ยโอ้ โอเคโอเค โอเคโอเค ลืมลืมคือผมแยกแยะได้นะครับว่าไอ้น้ำดำแบบเป็นหลอดแก้วอ่ะผมแยกได้นะแต่เมื่อกี้นี้มือมันรั่นโอ้โหมาเจอเจ้าวีครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยฮะ มันจะคอยรบกวนเราโดยการขึ้นโฆษณาขึ้นมาแต่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นน่ะโคตรน่ากลัวเลยฮะอ่ะคลิปนี้อาจจะเบิ้ลสองต่อให้เลยนะครับถ้าเล่นผ่านนะเพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแค่หัวใจดวงเดียวแล้วแล้วตั้งหกเครื่องคือผมก็อยากเจอห้อง Astro นะครับแต่ว่ามันยังไงอะหัวใจดวงเดียวมันเล่นยากเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้ยสาม สามตัวเลยเหรอ เอ้า ผมนึกว่าเล่นสองตัวตลอดนะครับ <laughs> ไอ้กระจกตัวนั้นก็ตัวหนึ่งเจอตัวไม่มีขายอีกตัวเจอเจ้าวีอีกโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยคือคนเล่นคนเดียวนี่กะไม่ให้ชนะกันเลยหรือไงเอาละถ้าคลิปนี้ผมสามารถทำได้ โอ้ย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  อ่ะถ้าคลิปนี้ผมสามารถหาห้อง Astro เจอได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะคือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะจะเล่นให้ได้จริงๆครับในรอบเดียวเลยนะเออในรอบเดียวเลยแต่ผมไม่คาดคิดไงว่ามันจะมีเจ้าเจ้า Twisted ถึงสามตัวด้วยกันคือผมเข้าใจแหละว่า Vee มันเป็นตัว main character นะครับผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะเป็นตัวพิเศษที่อาจจะมาแทรกได้แบบนี้ปะ แต่ก่อนหน้านั้นผมเจอ Astro ก็ไม่ก็ไม่เป็นเนาะเออมันก็มีอยู่สองตัวเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะจำนวนชั้นที่ของผมณตอนนี้อยู่สูงแล้วก็ได้คือผมก็ไม่เคยขึ้นมาถึงตรงจุดนี้ได้มาก่อนเนาะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าสิ่งที่เจอตอนนี้มันคืออะไรอ่ะแต่ผมก็จะพยายามแล้วกันเนาะตอนนี้ก็เลยแค่สองชั้นด้วยกันนะครับก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ได้มาเจอเจ้าวีแล้วก็ถือว่าเป็นอ่าสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดแล้วกันเนาะ เออ อือหือ เฮ้ย มีแบบเกิดใหม่มีไหม Robux อะเอ้ยโอ้โห <laughs> ทุกคน เหลือแค่เครื่องเดียวอะเครื่องเดียวอะ <laughs> เอออันนี้คือผมตั้งใจเล่นจริงๆแล้วนะทุกคนตั้งใจสุดๆแต่ว่าโชคมันไม่เข้าข้างเลยอะฮะคือกล่องพยาบาลเนี่ยผมไม่เจอสักกล่องเลยนะครับไม่ว่าจะกล่องใหญ่หรือผ้าพันแผลธรรมดาผมไม่เจอเลยเจอแต่ไอเนี่ยที่ให้เลือกการ์ดนะครับเจอมาสองครั้งบ้างอันนั้นก็ ถือว่าต่อชีวิตผมจนมาถึงตอนนี้ได้ก็อีกแค่เครื่องเดียวอะโถอ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีความอยากจะกลับมาทำอีกเดี๋ยวค่อยกลับมาทำแล้วกันแต่ก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเจอเจ้าวีมาก่อนและนี่ก็คือครั้งแรกเลยซึ่งรับมือก็ไม่ได้ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายด้วยโดยเฉพาะไอ้ตรงที่มันขึ้นโฆษณาเนี่ยโอ้โห โฆษณาโคตรใหญ่และจังหวะที่ต้องมา skill check นี่ ผมพลาดไปทีหนึ่งด้วยอ่ะคลิปนี้ก็กลับมาให้หายคิดถึงเนาะถ้าใครยังคงติดตามคอนเทนต์นี้อยู่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะเป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม